สวัสดีครับมาเมื่อพักกันจนหายเหนื่อยหาย ล้าแล้วก็มาต่อความเหนื่อยกันโดยการทำบทที่ 5 ศิลปินฟังก์ชันในฉากที่ 6 กันเลยครับผมอัดกันไปยาวๆเท่าที่เราจะมีลมหายใจ อาจารย์เหลิมชัยได้กล่าวไว้ว่าสิ่งที่เห็นอยู่ นี้คือฟังก์ชันวาดรูปหกเหลี่ยม ฟังก์ชันรูปหกเหลี่ยมที่เราทำไว้ครั้งที่แล้วนะครับเดิมๆเนี่ยเกิดอะไรขึ้นถ้าคุณลูปก็คือวนซ้ำโปรแกรม 6 รอบ หัน 60 องศาในแต่ละครั้งที่คุณลูป เรา จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราลูปโปรแกรมหลัก 6 รอบ แล้วหัน 60 องศาในแต่ละครั้งที่เราลูป งงไหมครับ ครูก็งงครับ <laughs> ก็คือเรา ทำซ้ำ6ครั้งแล้วหัน 60 องศาจะเกิดอะไรขึ้นเอาลองดูก่อนครับถ้าวาดรูปหกเหลี่ยมปกติจะได้แบบนี้ครับ จึ๊กจึ๊กจึ๊ก จึ๊ก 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 แต่เขาเพิ่มสุ่มสีเข้าไปนะครับสุ่มสี อันนี้เนี่ยก็จะได้รูปหกเหลี่ยมคือพอเดิน เปลี่ยนสีแล้วเดินหน้า 50ดูนะครับ เปลี่ยนสีเดินหน้า 50 หัน 60 องศาเปลี่ยนสีเดินหน้า 50หัน 60 องศาเปลี่ยนสีเดินหน้าหัน 60 องศาจากตรงนี้นะเดินหน้า 50 หัน 60 องศา เปลี่ยนสีเดินหน้า 50 หัน 60 องศา เปลี่ยนสีเดินหน้า 50 หัน 60 องศาแล้วก็เปลี่ยนสีเดินหน้า 50 หัน 60 องศา สิ่งที่ได้ก็คือรูปหกเหลี่ยม 1 รูปถูกไหมครับ เอาเป็นสีอื่นให้เห็นชัดนะครับ ได้รูปหกเหลี่ยม 1 รูปสีเหลืองนั่นเอง แบบนี้ จึ๊ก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  แบบนี้ครับทีนี้มันเขาบอกว่า ให้ลูปโปรแกรม 6 ครั้งเลย ลูปโปรแกรม 6 ครั้งเลย แล้วหัน 60 องศา ในแต่ละครั้งที่ลูปด้วยจะเกิดอะไรขึ้นเอาลองทำตามอาจารย์ดูครับอาจารย์บอกว่า ให้ลูปโปรแกรม 6 ครั้งเอาทำซ้ำ6 ครั้ง เกิดอะไรขึ้นไป ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 แน่นอนครับมันก็จะวนไป 6 ครั้งแบบอย่างรวดเร็วลองแบบเร็วนะครับไป แต่อาจารย์บอกว่าลองหัน 60 องศาดูสิ แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเอาหันขวา 60 วาดรูป 60 แล้วหันขวา เฮ้เกิดอะไรขึ้นนะลองดูไป วืบวืบโอ้โห ดูไม่ทันเอาใหม่ครับ จึ๊ก จึ๊ก เอาช้าเกินเอาใหม่ ดูนะครับก็คือเอาลูปนี้มาวนซ้ำ6ครั้งแล้วพอสิ้นสุดครั้งหนึ่งเนี่ยให้หมุน60องศา จะเกิดอะไรขึ้น ขีด1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6แล้วหมุน60องศาไปขีด1ขีด2ขีด3ขีด4ขีด5ขีด6แล้วหมุน60องศาแล้วขีดใหม่ครับ จะได้รูปทรงเลขาคณิตที่สวยงามมากจะเป็นรูปหกเหลี่ยมใหญ่ที่มีหกเหลี่ยมย่อยอยู่หลายๆอันหรือจะมองเป็นรูปดาวหรือจะมองเป็นรูปสี่เหลี่ยมลูกบาศก์วางต่อกัน1 2 3 4ก้อนแบบ3มิติก็ได้ เห็นไหมครับว่าเลขาคณิตเนี่ย มันสามารถสร้างรูปในรูปในรูปซ้อนกันได้ไม่มีที่สิ้นสุดดังนั้น ไม่ว่าจะเป็นตึกสะพานยานอวกาศหรือแม้กระทั่งอุปกรณ์ต่างๆรถยนต์เครื่องบินต้องมีการเขียนโปรแกรมเพื่อให้หุ่นยนต์นั้น ผลิตเครื่องจักรเหล่านั้นออกมาได้ในรูปร่างที่แน่นอนมั่นคงเพื่อให้ไม่เกิดอันตรายนั่นเองรับน้ำหนักได้ดีเพราะฉะนั้นการเขียนโปรแกรมจึงเป็นพื้นฐานของวิศวกรรมทั้งหมดนะครับอันนี้สวยมากนะลองวาดเร็วๆดูนะครับอ้าวเฮ้ยขอวาดก่อนดิใจเย็นดิ อ้าวขอวาดก่อน ถ้าวาดเร็วๆเนี่ยจะสวยมากนะครับไป นะครับไวมากเลยนะครับ ก็ขอจบการสอนครั้งที่ 6 บทที่ 5 ศิลปินครั้งนี้ไปเจอใหม่ครั้ง 7 ครั้งหน้าครับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนด้วยความสบายใจเพราะคลิปนี้มันไม่ค่อยยากนะครับไปกันแล้วครับบ๊ายบาย